สวัสดีครับ คลิปย่านเก่าเล่าอดีต สำหรับคลิปนี้มาย่านบ้านหม้อนะครับ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ถนนบ้านหม้อ ถนนตรีเพชร ถนนตีทอง และสิ้นสุดที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับ แรกเริ่มเดิมทีจริงๆ ถนนบ้านหม้อเนี่ยโดยปกติก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอ่านตามข้อมูลประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือเป็นแหล่งที่เขาทำพวกหม้อพวกอะไรที่ทำครัวนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เลิกรากันไป ก็จะไอขายพวก กิจการหรือว่าธุรกิจพวกเพชรร้านเพชรร้านทองร้านเพชรพลอยพวกนี้เยอะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นนี่เลยนะครับ ตรงนี้ พวกซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ในเกี่ยวกับอุปกรณ์การไฟฟ้าวิทยุสื่อสาร คาราโอเกะพวกนี้จะ อัดแน่นทีเดียวนะครับ แต่ละ ซอยแต่ละร้าน เนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารอซ่อม คนมาถึงก็วางแหมะก็ซ่อมทันทีนะครับตรงนี้ คือ เห็นร้านที่เป็น ชื่อร้านเป็นเรื่องเป็นราวก็มีนะครับ ร้านเป็นแผงก็มี ก็คือแค่ค่าเปิดนี่ก็100 บาทนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับอะไรอันนี้ก็ถูกนะครับ เพราะว่าแฟร์ดีจะให้เขาไปเปิด ฟรีๆมันก็กระไรอยู่ นะครับ อันนี้ก็เดินมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนนบ้านหม้อนะครับ อันนี้แหละก็คือบริเวณบ้านหม้อที่ เป็นที่รู้จักกันนะครับ ในเรื่อง การซ่อม เครื่องมือสื่อสารนะครับ พวกวิทยุหมดยุคไปแล้ว ก็เป็นพวก เครื่องเสียงคาราโอเกะลำโพงพวกนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ขอให้มาซ่อมที่นี่เนี่ยรับรอง ซ่อมได้นะครับตอนนี้ก็ เลยเดินมาเลาะๆมาจนถึงแยกบ้านหม้อนะครับ แยกบ้านหม้อตรง นี่ฮะตรงนี้แยกบ้านหม้อแต่ว่าไม่ได้ เลยไปอีกหน่อยนะครับ ก็กลับมาตรงนี้ ดูแยกบ้านหม้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา บริเวณ ถนนบ้านหม้อที่มีการ จำหน่ายขายของนะครับ ในเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เนี่ย มีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor อย่าง indoor ตรงนี้ก็ สะดวกสบายไม่ค่อยร้อน อยู่ในห้องแอร์นะครับ ตรงนี้ทั้งแอร์ทั้งพัดลม ก็เดินดูนะครับนี่ฮะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ พวก ตรงนี้เป็นอะไรฮะเป็นพวกปลั๊กไฟบ้าง อุปกรณ์พัดลมเนี่ยฮะตรงนี้ ก็จะ มี ทั้งขายทั้งซ่อม ตรงนี้จะเป็นขายจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซ่อมก็จะ มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะทะลุหลุดมาถึงข้างในหรือเปล่า เพราะว่าข้างนอกเขาก็ตั้งบูธตั้งโต๊ะ รออยู่แล้วนะครับ นะตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่แอดมินเคยมาสมัยแต่ก่อนจำได้เลยนะครับ ตรงนี้ ช่วงยุค จานดาวเทียมนะครับ ก็จะโผล่หน้าเข้ามาลงเดินเนี่ยก็จะเรียกซื้อเลยนะครับการ์ด ดูพรีเมียร์ลีกบ้างดู บอลเยอรมันดูบอลอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีแต่ของแท้ทั้งนั้นแหละพอซื้อไปก็3 วัน 4 วันอ่ะ ดูไม่ได้แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็ซื้อใหม่หรือไม่ก็บางเจ้าก็ไม่รับผิดชอบก็ต้องซื้อใหม่ ราคา 5,000 6,000 บ้าง 3,000 บ้าง สมัยก่อนนะครับก็คือเป็นการ์ดขายการ์ดกันอะ การ์ดแล้วก็เสียบใส่ตู้ไอใส่บล็อกแล้วก็จะดูสามารถดูพวก พรีเมียร์ลีกหรือดูอะไรก็ได้สมัยก่อนนะ ก็จะมี2เจ้านะครับเป็นจานกับเป็นสายเคเบิลจะสาย UBC UTV เนี่ยจำก็ไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ก็พอคลับคล้ายคลับคาว่ามาทันอยู่ในช่วงนั้น ก็จะเป็นลักษณะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะการ์ดตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างอื่นแทน แต่ก่อนนะฮิตเหลือเกินพอเข้ามาทีลงทีก็เอาการ์ดหรือเปล่า พรีเมียร์ดูทุกคู่ทุกอะไรประมาณนี้ นะครับใครทันตรงนั้นก็คงจะจำได้นะครับอ่ะมาดูต่อตรงนี้เป็น outdoor นะครับ ในช่วงนี้ outdoor กันก็ดูเนี่ยฮะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมแซม อะไรพวกนี้เอาซื้อไปซ่อมเองนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้า นำเครื่องมาซ่อมก็นั่นแหละบริเวณริมถนนเนี่ยเต็มไปหมดอันนี้ย่าน ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงตกใจหมดเลยเมื่อสักครู่ ลอตเตอรี่เปิดภาพ นะโอเคตรงนี้ลำโพง คาราโอเกะแอดมินสนใจ จะติดตั้งคาราโอเกะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะดูเจ้าไหนนะฮะดูไปก่อนนะครับตรงนี้ ก็ น่าสนใจนะครับลำโพงใหญ่ๆเสียงกระหึ่มกระหึ่มเนี่ยน่า สนใจมากเลยนะครับอันนี้ก็เดินมาจนสุดนะครับตรงนี้ย่านบ้านหม้อเนี่ย ก็คือ ในเรื่องเครื่องเสียงพวกเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ ก็จะ เยอะนะครับให้เลือกทุกตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ เสียงกระหึ่มขนาดไหนก็ สามารถอันนี้เขาเปิดให้ฟังด้วยนะครับทดลองเทสต่างๆเนี่ยก็มีนี่ฮะตรงนี้ ก็คือไม่ผิดหวังนะครับตรงนี้ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ ครับหลังจากออกจาก ตลาดบ้านหม้อนะครับแถวบ้านหม้อเนี่ยตรงนี้แพนมาตรงนี้ก็ เข้ามาสู่ ถนนพาหุรัตน์ ที่แอดมินแพน กล้องมาเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็มีซอยที่เขารับซ่อม คุยต่อนะครับเนี่ยตรงนี้ จะเป็นร้านจำหน่ายพวกเพชรพวกทองนะครับเนี่ยร้านเพชร เนี่ยตรงนี้จะเป็นร้านเพชรทางนั้นเลยทำท่าเหมือนว่า ปิดร้านนะครับแต่จริงๆเขาไม่ได้ปิดนะครับก็สไตล์อย่างเงี้ย เพชรมันราคาสูงก็รู้ๆกันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยทั้งเพชรทั้งทอง ก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ แยกพาหุรัตน์นะครับแอดมินเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ตรงนี้ที่ปิดๆนี่ก็คือ ห้างไนติงเกลนะครับตรงนี้เขาปิดอยู่ส่วนด้านตรงด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือดิโอลด์สยามพลาซ่า ตรงนี้ก็เปิดตามปกตินะครับเนี่ยตรงนี้เป็นถนน ตรีเพชรนะครับตรงนี้เข้าสู่ถนนตรีเพชรก็เดินแนวถนนตรีเพชรมาเรื่อยๆ ก็สมเหตุสมผลนะครับร้าน ก็จะเป็นร้านจำหน่ายร้านทองร้านเพชรประมาณนั้นเขาก็ชื่อว่าถนนตรีเพชร แต่คนละตรีนะครับตรีตัวนี้นี่ก็คือตรีหมายถึง3นะครับแต่ว่า ในเรื่องการทำมาค้าขายหรือธุรกิจก็จำหน่าย ใจขายของเป็นพวกเพชรพวกทองกัน จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถนนตรีเพชรตรงนี้ก็ หันหน้ามาตรงข้ามเนี่ย ศาลาเฉลิมกรุงนะครับตรงนั้นเห็นแวบๆเนี่ย ตรงนี้เขาก็มี โขน น่าจะเรื่องหนุมานหรืออะไรนี่แหละนะฮะตรงนี้ ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยก็จะ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นหลักที่เข้ามาดูนะแห่กันเข้ามาดูทั้งวันแหละ ถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นเนี่ยมาเนี่ยรถอย่างนี้แล้วเอามาจอดรอเพื่อนแล้วก็เดินข้ามเข้ามานะฮะตรงนี้แยก เฉลิมกรุงนะครับแยกเฉลิมกรุงก็คือจะเป็นแยกตัดกันระหว่างถนนเฉลิมกรุง ถนนเจริญกรุงขออภัยกับถนนตรีเพชรแล้วก็ตีทองอีกฝั่งหนึ่งแอดมินจะข้ามไปถนน ตีทองเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปลึกๆเพราะว่า แอดมินจะมาสนใจตรง ศาลาเฉลิมกรุงมากกว่าเนี่ยถนน ตรงนี้เป็นถนน เจริญกรุงนะครับก่อนที่จะข้ามไปฝั่งถนนตีทอง ถนนตีทองนี่ฮะเขาลงเขาก็จะพากันข้ามเข้าไปดู โขนหรือว่าดูละครเนี่ย ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยศาลา เฉลิมกรุงตรงนี้แหละแต่ก่อนเป็นโรงหนังนะ ฉายหนังกันด้วยนะครับตรงเนี้ย เหมือนว่าอย่างนั้นนะครับ มีคอนเสิร์ตมีอะไรเขาก็เคยจัดนะแต่ตอนนี้เห็นมีโขนนี่ข้ามมาฝั่งถนนตีทอง ไอ้ถนนตีทองนี่เห็นเงียบๆนี่เขาไม่ได้เงียบปิดร้านนะครับก็คือข้างในเขาก็ มีตีทองนั่นแหละตีทองทั้งทองแบบ ตามร้านทองและทอง ต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นแหละทองประดับทองรูปพรรณอะไรเขาก็จะ เป็นร้านอย่างนั้นนะแต่เขาก็ปิดไว้เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแอดมินมาอยู่ตรงเมื่อสักครู่นะครับก็คือ ศาลาเฉลิมกรุงนะครับนี่ฮะแยก เฉลิมกรุง เนี่ย ก็ คลิปย่านเก่าเล่าอดีต ย่านบ้านหม้อถนนตรีเพชรตีทอง แล้วก็ มาสิ้นสุดที่ ศาลาเฉลิมกรุงขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ